แฟนๆลุ้นขึ้นไหม หลังมิกค์ทองระย้า ชื่นชมนางเอกหน้าคมออกสื่อแบบนี้ ทำเอาบรรดาแฟนคลับแห่จิ้นกันใหญ่เลยค่ะ เมื่อก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่า พระเอกหนุ่มจากช่องเจ็ด มิกค์คือทองระย้าเป็นสายเปย์ทุ่มเงินกว่า สามหมื่น ซื้อรองเท้าให้กับนางเอกหน้าคม เปรี้ยวทัศนียา ซึ่งหนุ่มมิกค์ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ผมเปย์ก็ได้ช่วงนี้เปรี้ยวเขาฟิตมากๆ ลดหุ่นแบบจัดเต็มผมก็ชอบแกล้งซื้อขนมเข้าไปกองตลอด ให้เขาทาน มันก็มีโมเมนต์ท้าดวลกัน เอาแบบนี้หรือเปล่าถ้าคุณลดได้ขนาดนี้ในเวลาสองเดือนคุณอยากได้อะไรคุณก็พูดมาเลย และเมื่อถามต่อว่า แล้วที่หลายคนลุ้นมีโอกาสไหม เปรี้ยวเขาก็น่ารักดีครับ ในเรื่องของการทำงานเราเจอกัน คุยกัน รู้สึกโอเคสบายสบาย ถามว่าคุยกันถูกคอไหม ก็ถูกคอนะครับ เขาเป็นคนทำงานเก่งมาก เล่นละครดีมาก และช่วงนี้ผมดูซีรีส์ เขาก็ดูซีรีส์เหมือนกันชอบหลายๆอย่างเหมือนกัน มีความเป็นไปได้สูง มันก็ไม่ขนาดนั้นครับ ตอนนี้ก็เราโฟกัสเรื่องการทำงาน แต่หลายคนลุ้น ก็ขอบคุณครับ เชียร์กันในละครดีกว่าครับ ลุ้นขึ้นไหมนอกจอ ผมก็ยังไม่รู้เลย ตอนนี้ทำงานครับ จีบไหม ยังครับยัง ยังไม่ได้จีบครับ เปรี้ยวเป็นน้องสาวที่น่ารักคนหนึ่งครับ อยากเลิกโสดหรือยัง ณ ตอนนี้ไม่มีความคิดว่าอยากโสดหรือเลิกโสดอะไร ผมก็ไม่ได้โฟกัสว่าเป็นช่วงไหนถึงจะมา ผมว่าถ้าวันหนึ่งมันจะเป็นไปได้จริงๆ ผมก็โอเค ผมก็ open happy อยู่แล้ว ถามว่าเหงาไหมเหรอก็ไม่เหงาครับ เจ็ดวันก็ทำงานหนักมาก ตอนนี้ทำงานเต็มที่ครับ ไม่เหงาไม่เหงา ยิ้ม